สวัสดีค่ะ วันนี้ A2 จะพามาเยี่ยมชม บ้านเดี่ยวชั้นเดียว เป็นบ้านใหม่มือหนึ่งในโครงการนะคะ บ้านหลังนี้เดินได้รอบบ้าน พื้นที่ดิน 58 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านแปลงมุมติดถนนสองด้าน จอดรถได้สองคันนะคะ เข้ามาด้านในเป็น Living Room ตกแต่งด้วยโคมไฟให้ความสวยหรูทันสมัย มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ Master Bedroom มีห้องน้ำในตัว ห้องครัวแยกออกมาเป็นสัดส่วน โครงการแถมเฟอร์นิเจอร์ครัวครบชุดเลยนะคะ โครงการนี้มีเพียง 8 หลังเท่านั้นค่ะ ที่ตั้งโครงการอยู่บริเวณบ้านสวนซอย 12 หรือบ้านสวนเศรษฐกิจ 30 ค่ะ ใกล้ทำเลสำคัญอย่างนิคมอมตะ โรบินสันชลบุรี โลตัสบ้านสวน เชื่อมต่อมอเตอร์เวย์เดินทางสะดวก ถ้าท่านใดสนใจบ้านหลังนี้สามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดหมายเยี่ยมชมตามเบอร์โทรท้ายคลิปนี้ได้เลยนะคะ